สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ยามเช้า เรามา รับพลังงานดีๆกันดีกว่าเนาะดีมก็ รับพลังงานดีๆมาตั้งแต่เช้าเลยก็เลยอยากจะมาส่งต่อแบ่งปันเพื่อนๆด้วยนะวันนี้ตรงกับวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันอาทิตย์ อ่าวันนี้ดีมก็เดี๋ยวดีมจะต้องทำปฏิบัติการสุขภาพดีเนาะก็ออกกำลังกาย action นะเดี๋ยวดีมก็จะทำ คลิป มาให้เพื่อนๆดูกันใน คลิปยาวนะเพื่อรับ ค่าโฆษณา stream <laughs> บน Facebook เนาะเพราะว่าดีมอะบางทีมันก็ต้องกำหนดตัวเองเนาะก็คือปฏิบัติการ สุขภาพดีขึ้นมาเนาะเพื่อที่จะได้ทำต่อเนื่องนะเป็น day หนึ่ง day สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆเนาะแต่อันนี้เป็นคลิปยาวที่ดีมตั้งใจมา ส่งต่อพลังงานเนาะแล้วก็มาจูนพลังงานกับเพื่อนๆก่อนในเช้าวันนี้เพื่อนๆ <laughs> ก็มีภาพดอกไม้มาให้ชมแบบนี้นะสำหรับเพื่อนๆทุกคนที่ มีงานประจำวันช่วงนี้เป็นวันหยุดยาวใช่ไหมเพื่อนๆก็คงจะไปพักผ่อนที่โน่นที่นี่หรือว่าทำกิจกรรมที่ตัวเองรักๆชอบๆเนาะส่วนดีมอ่ะมันเป็นมนุษย์ว่างงานก็ส่งต่อพลังงานไปแบบนี้ เพื่อนๆรับพลังงานจากดีมด้วยนะ